สัตว์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร ซึ่งพัฒนาทักษะการปีนป่ายได้อย่างน่าทึ่ง จนสามารถใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แม้อยู่บนหน้าผาสูงชันที่เต็มไปด้วยความหนาวเย็น พวกมันปีนได้สูงกว่าสัตว์ขนาดใหญ่อื่นๆ แต่ทุกฤดูร้อน สัตว์กีบเท้าเหล่านี้จะถูกบังคับให้ลงมายังหุบเขา ที่ซึ่งรอคอยโดยผู้ล่าที่หิวโหยจำนวนมากมาย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด นี่คือแพะที่อยู่สูงสุดบนยอดเขาที่ยากต่อการเข้าถึง พบกับชีวิตของแพะภูเขาร็อกกี้กันค่ะ เทือกเขาร็อกกี้แห่งอเมริกา ไม่ใช่สถานที่ที่ดีที่สุดในการอยู่อาศัย ทั้งอุณหภูมิที่ต่ำ ลมแรง และพืชพันธุ์เบาบาง เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้สิ่งมีชีวิตมีเพียงเล็กน้อย แต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับแพะภูเขาเหล่านี้ พวกมันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่ ด้วยความยาวลำตัวมากกว่า 1.5 เมตร ตัวผู้มีน้ำหนักกว่า 100 กิโลกรัม แต่นักพเนจรเหล่านี้เชี่ยวชาญในทักษะการปีนหน้าผาได้อย่างเหลือเชื่อ กีบเท้าแยกออกจากกัน ช่วยให้ยึดเกาะหินที่ยื่นออกมาเพียงเล็กน้อยได้ดี กับขาที่แข็งแรง ช่วยให้ปีนผาหินที่มีความลาดชันมากกว่า 60 องศา และทั้งหมดนี้อยู่ที่ระดับความสูงถึง 4,000 เมตร ด้านนอกของกีบเท้ามีความแข็งอย่างมาก ซึ่งช่วยในการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม ในขณะที่ภายในมีแผ่นรองที่อ่อนนุ่ม ซึ่งช่วยรองรับแรงกระแทกจากพื้นที่แข็งได้ดี คลังแสงของนักปีนเขา และเส้นขนยาวสีขาวราวกับหิมะ ช่วยให้สัตว์เหล่านี้ได้พบกับฤดูหนาวที่หนาวจัดบนหน้าผาสูงชัน เพื่อความอยู่รอดแล้ว แพะภูเขาจะถูกบังคับให้กินพืชเกือบทุกชนิดที่หาได้ แพะภูเขาอาศัยอยู่เหนือจุดที่สูงที่สุดตลอดทั้งปี และแม้แต่สัตว์นักล่าที่กล้าหาญก็ไม่อาจรบกวนความสงบสุขพวกมันได้ อย่างไรก็ตาม พวกมันจะลงมาที่บึงเกลือปีละครั้ง และการเดินทางก็อาจเต็มไปด้วยอันตราย เช่นการปะทะกับเสือภูเขา ซึ่งรู้จักเส้นทางและสัตว์กีบเท้าอย่างดี ซึ่งผู้ล่าไม่มีกลยุทธ์การโจมตีที่ชัดเจน และความกล้าหาญเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะตามล่านักปีนเขาที่เก่งกาจได้ หลังจากการโจมตี แมวหนุ่มได้ตระหนักถึงความไร้เหตุผลของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเหยื่อของมันจะไม่มีทางหนีไปไหน เพราะเป้าหมายกำลังทรงตัวที่ริมหน้าผา ซึ่งแพะตัวผู้ไม่เพียงแต่พยายามอยู่ตำแหน่งที่ได้เปรียบ แต่ยังใช้เขาที่แหลมคมอย่างแข็งขัน อุ้งเท้าของเสือภูเขายังก่อให้เกิดอันตรายอย่างมาก แต่นอกเหนือจากขนที่อบอุ่นแล้ว แพะยังได้รับการปกป้องด้วยผิวหนังที่หนาอย่างไม่น่าเชื่อ ฝ่ายแพะตัวผู้ก็พยายามกระทืบด้วยกีบของมัน เพื่อขับไล่ผู้ล่าออกไป หลังจากนั้นมันก็โจมตีโต้กลับอย่างแข็งขัน สุดท้ายแพะก็ได้แสดงอาการสงบอย่างแท้จริง ในขณะที่ศัตรูรู้สึกกระวนกระวายอย่างเห็นได้ชัด และมองเพื่อหาทางออกจากสถานการณ์ สิ่งที่เลวร้ายยังมาจากหมีสีน้ำตาลอีกด้วย โดยผู้ล่าที่หิวโหยมักจะทำสิ่งที่สิ้นหวัง เพื่อเลี้ยงลูกของมัน แม่หมีก็พร้อมที่จะไล่ต้อนฝูงสัตว์เหนือเนินหิน แม้ว่าฝูงสัตว์จะทิ้งแม่หมีไว้ข้างหลังอย่างง่ายดาย แต่มันจะไม่ยอมแพ้ ในที่สุดมันก็เข้าใกล้ได้มากขึ้น ทันใดนั้นแพะก็แยกจากกัน จึงทำให้ศัตรูมีทางเลือกที่ยากลำบาก ดูเหมือนว่าผู้ล่าจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียว เพราะสำหรับแพะแล้ว มันเป็นเพียงแค่การเดินธรรมดา แต่สำหรับหมีมันเป็นการแข่งขันที่ทรหด แม้แต่ครอบครัวที่ถูกเข้าใกล้อย่างคาดไม่ถึง ก็มีโอกาสรอดชีวิตทุกครั้งที่ซ่อนตัวอยู่บนขอบผา สำหรับหมีอายุน้อย แพะจึงเป็นเหยื่อที่พึงปรารถนาอย่างมาก แต่อุ้งเท้าของมันก็ไม่ดีพอที่จะพิชิตเนินเขาไปได้ สิ่งล่อใจนั้นยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตาม การก้าวต่อไปอาจถึงแก่ชีวิตได้เช่นกัน ดังนั้นแพะจึงได้แต่อดทนรอ ในที่สุดมันก็ตระหนักว่าการรอคอยนั้นไม่มีจุดหมายอีกต่อไป หากการเผชิญหน้าเกิดขึ้นบนที่ราบ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้อยมาก แม้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่โตกว่ามาก แต่หมีตัวนี้เป็นนักล่าที่ค่อนข้างว่องไว การไล่ล่าจึงจบลงอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ แพะตัวผู้จะเริ่มจัดการสิ่งต่างๆ การชนกันโดยตรงนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งแตกต่างจากแกะ เพราะการชนด้วยเขาแหลมเพียงครั้งเดียว ก็อาจทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ ในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิ ตัวเมียที่ตั้งครรภ์จะออกจากฝูงชั่วคราว เพื่อให้กำเนิดลูกหนึ่งหรือสองตัวโดยไม่ต้องวุ่นวาย นาทีแรกของชีวิตกลายเป็นบททดสอบที่ยากลำบากอย่างแท้จริง และทารกต้องเอาชนะอุปสรรคที่ยากที่สุดด้วยตัวมันเองเพื่อความอยู่รอด ในไม่ช้าพร้อมกับแม่ของมัน จะต้องออกเดินทางที่อันตรายมากกว่านี้ หมีดำยังสามารถเข้าไปกีดขวางทางสัตว์กีบเท้าได้ แต่พวกมันมีอันตรายน้อยกว่า สำหรับอินทรีทองกลายเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามกว่ามาก ผาหินสูงสร้างกระแสลมที่เหมาะสำหรับการทะยานบนท้องฟ้า ดังนั้นแรปเตอร์ขนาดใหญ่จึงให้สถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวยแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยสำหรับการล่าแพะภูเขา และมันใช้กลวิธีที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว การจู่โจมอย่างกระทันหัน ช่วยให้ผู้ล่าจับเหยื่อด้วยกรงเล็บขนาดใหญ่และผลักมันลงไปสู่ก้นเหว แม่แพะจึงตื่นตัวอยู่เสมอ เพื่อพยายามปกป้องลูกจากการถูกโจมตีจากอากาศ สิ่งนี้ทำให้งานของนักล่ายุ่งยากมากขึ้น เพราะมวลของแพะที่มากถึง 90 กิโลกรัม เส้นทางสู่ดินโป่งไม่เพียงถูกปิดกั้นโดยผู้ล่าเท่านั้น หลังจากฤดูหนาวที่มีหิมะ สิ่งกีดขวางทางธรรมชาติถูกเติมเต็มด้วยแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว และนี่กลายเป็นการทดสอบที่แท้จริงสำหรับทั้งผู้ใหญ่และสำหรับคนรุ่นใหม่ แต่ก็ไม่มีทางให้หันหลังกลับอีกต่อไป และเด็กๆต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อไปยังฝั่งตรงข้าม ทั้งหมดนี้ก็เพื่อประโยชน์ของเกลืออันมีค่าอย่างมาก เพราะแร่ธาตุที่สำคัญที่สุดนั้นไม่ได้อยู่ในอาหารปกติของแพะ แต่มีบทบาทสำคัญในกระบวนการต่างๆของร่างกาย เมื่อกินจนเพียงพอแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่วัน แพะก็จะกลับไปสู่ที่อยู่อาศัยปกติของมัน ผู้ล่าจะไม่สร้างความเสียหายต่อประชากรแพะภูเขามากนัก แต่การเสียชีวิตมาจากหิมะถล่มอยู่บ่อยครั้ง จำนวนประชากรแพะที่อาศัยในทวีปอเมริกาเหนือมีอยู่ประมาณ 100,000 ตัว แต่ด้วยความสูงของแหล่งที่อยู่อาศัย แพะเหล่านี้จึงเข้าใกล้กิจกรรมของมนุษย์น้อยกว่าสัตว์อื่นๆ จึงไม่มีสิ่งใดคุกคามสัตว์ที่มีลักษณะเฉพาะเหล่านี้ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ